ครับ อันนี้ก็เป็น EP 2 ครับ ก็อยู่ที่เดิมอยู่ที่ TT Car Wash ที่บ้านไผ่นะครับ ก็อยู่กับน้องตูมตามเหมือนเดิม นี่อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ หลังจากการขัด 3 step ละ ก็เป็นขั้นตอนการเคลือบแก้วนั่นเอง ส่วนน้ำยาที่ใช้ก็ตามนี้เลย นี่ดูตามนี้เลยก็เป็น H9 ระดับความแข็ง
ความแข็ง 9
9H ภาษาที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ในกล่องนึงอ่ะเขาก็จะมีผ้ามาให้1ผืน แล้วก็ตัวโฟมตัวนี้1อัน แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆหน่อยว่าถ้าสมมุติเช็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยผ้าผืนนั้นก็คือเสียไปเลย ก็คือจะใช้ในการเช็ดอีกไม่ได้ ประมาณนี้ นี่ อันนี้เราก็ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ2ชั่วโมง เพราะว่าจะมีขั้นตอนที่เราไม่ได้ถ่ายกันก็คือตอน ขั้นตอนที่ลงน้ำยาขัดครั้งที่2แล้วก็ต้องพักประมาณสัก10นาที15นาที เพราะว่าเครื่องขัดจะมีความน้องต่างๆมีความร้อนก็ต้องพักให้มันเซ็ตตัวหน่อย ประมาณนี้ อันนี้ก็ดูกันไปสดๆเลยนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการเคลือบ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆก็คือ ความเงานี่แบบ เรียกได้ว่าเงาอ่ะ ถ้ายิ่งเป็นสีดำนะเพื่อน ยิ่งเงาเรียกว่าเงาตาแตก นี่เห็นนะแต่นี่ก็มันเป็น สีเทาเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วอะ นี่แล้วก็อายุอานามของการเคลือบของ H9 ตัวนี้เนาะ 9H ตัวนี้เนี่ยอยู่ได้ประมาณ1ปี นี่1ปีก็มาเคลือบกันใหม่ ประมาณนี้ก็จะทำให้ รับรอง คือรถมันเป็นแบบรถคนละคันไปเลยอะ จากที่มา ตอนแรกๆเนาะ น้ำยามันก็เคลือบตรงนั้นได้ด้วย ก็ความรู้อีกนิดนึงถ้าสมมุติเพื่อนๆเป็นสีด้านตรงนี้นะเพื่อนๆตรงนี้ห้ามขัดนะแต่ว่าสามารถล้างแล้วก็สามารถที่จะเคลือบไปได้เลย เนี่ยอย่าตรงนี้นะห้ามที่เป็นสีพวกสีด้านๆตรงนี้นะอย่าไปขัดเยอะไม่ได้นะครับมันก็จะแบบ สีอาจจะเพี้ยนได้เนาะ ประมาณนี้แต่ให้ถ้าสมมติเคลือบแล้วก็คือเคลือบทับไปได้เลยนะขอให้ล้างให้แบบ ให้สะอาดก่อนประมาณนี้ นี่ โอ้โห ยิ่งออกมาแดดอ่ะยิ่งแบบ ชัดอ่ะ นี่ขนาดอยู่ในห้องนะมันก็จะแบบ นี่ ก็เดี๋ยวพอเสร็จสักพักหนึ่งก็ทิ้งนานไหม
ประมาณ20 นาทีครับ
20 นาทีแล้วก็ค่อยมาวัดความอะไรนะ ความหนาขึ้น
ค่าความหนา
ประมาณนี้ อันนี้คือเวลาเราชโลมเราก็ชโลมแค่ รอบเดียวเลย หรือว่า
ใช่ครับก็คือจะ
คือรอบ
ชโลมทาเสร็จแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ20 นาที
อ๋อก็คือชโลมเสร็จปุ๊บแล้วทาแล้วก็ทิ้งไว้20 นาทีแล้วก็
เช็ดออก
เช็ดออก
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ทำแบบนี้ประมาณ3 ครั้ง
3 ครั้งโอ้โหกว่าจะได้เช็ดออกนี่ใช้อะไรเช็ดอ่ะ
เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ
อ๋อก็คือเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ในการเช็ดอีกรอบนึง
ใช่
แล้วก็ทิ้งไว้อีก
ใช่
แล้วก็มาทำแบบนี้อีกรอบนึง
ใช่
โอ้ขั้นตอนมันก็ ยุ่งยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะ นี่โอ้โห ก็เครื่องวัดตัวนี้นะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ ก็ขึ้นมาประมาณเท่าไหร่อะน้องตูมตาม ความหนาที่มันจะขึ้นมาเลยอะ
ความหนา น่าจะมีประมาณ10 ไมครอนได้
10 ไมครอนได้เนาะประมาณนี้ เราก็จะจบด้วย EP 2 ตรงนี้นะก็คือเราจะให้เห็น แต่ว่าเราอาจจะไม่รอถึง20 นาทีเนาะประมาณนี้เราก็เห็นแน่นอนอะขึ้นชัดแน่นอนนะครับ เนี่ยเห็นเงาแบบ เงามาก ก็ล้อก็เคลือบได้นะพวกล้อที่โดนแบบว่าสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะมา เคลือบได้ประมาณนี้นะ เคลือบได้ทุก อย่างอะ ประมาณนี้มีตรงไหนบ้างที่มันเคลือบไม่ได้น้องตุมตาม
เครื่องได้หมดเลยฮะ
ได้หมด
ใช่ครับทั้งเครื่องทั้ง
อ๋อเครื่องได้เฟรมได้
ตัวเฟรมใช่ครับ ใช่ครับปั๊มเบรก
ที่ ปั๊มเบรก
ได้หมด
ที่แบบว่าอิตาลีแพงๆทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเคลือบได้อันนี้ ก็คือแล้วแต่เราว่าเราจะตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะ แล้วความร้อนกับเครื่องอะน้องตูมตามมันไม่เกี่ยวกันเหรอเครื่อง
อ๋อตัวนี้
ตรง
ได้ครับเขาเกาะติด
เกาะได้อยู่เนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยอย่างล้อหน้าเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเจอพวกสะเก็ดหินเยอะมากเนี่ย ร่องรอยสะเก็ดหินแบบเพียบเลยอะ ก็สามารถที่จะสร้างความแข็งแรง โดยการเคลือบแก้วได้ หรือจะไปพ่นสีลงแลกเกอร์ใหม่ก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ แล้วก็กำลังทรัพย์ด้วย ประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่ อ่ะมาดูฝั่งนี้ต่อนี่ ก็เคลือบมาถึงเจ้าตัว CB 650F เนี่ยจะเป็นปีกตรงนี้นะนี่น้องตูมตามก็เคลือบมาให้นะ โอ้โหเงาแบบไม่รู้จะเงายังไงนะเพื่อน เงามากนี่ ก็มาใช้บริการกันได้นะนี่ ประมาณนี้โอ้โหเงามาก ออกไปนี่หล่อมากแทบจำแทบไม่ได้เลย ก็ EP 2 ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ อยู่ที่บ้านไผ่นะเพื่อนๆมาล้างรถได้มาอะไรได้ให้น้องตุมตามฝากเบอร์โทรอีกรอบนึงเบอร์โทร
080
080
705
705
3984
3987 ก็ติดต่อน้องตุมตามได้เลย ID Line ก็เบอร์นี้นัดล่วงหน้าสัก1วัน
ใช่
กำลังสวยนัดก่อนดีกว่า ก็สักมาสักประมาณ9โมงทิ้งรถกลับบ้านแล้วก็ เย็นๆเสร็จละ ประมาณ เขาเรียกว่าครึ่งวัน
ใช่
ประมาณ ครึ่งวันประมาณนี้แต่ขอต้องมีเวลา <coughs> เคลือบแก้วเนี่ยน้องตุมตามบอกว่าไม่นานนะแต่ว่ามันนานตอนขั้นตอนการขัดการเตรียมผิวเนี่ย มันจะนานแค่นั้นเอง อันเนี้ยผมไม่มีเวลาผมก็เลยได้แค่ตรงนี้นะไม่ถึงทั้งคันนะ ก็ไงคลิปนี้ต้องขอบคุณน้องตุมตามมากครับครับขอบคุณครับนี่